อ่ากลับมาสักทีนะ โอ้โห หายไปนาน ไปพยายามจะทำคอนเทนต์และช่วยผลักดันในมุมของคนทำงาน ก็คือกลุ่มของนักเรียนเราที่เรียนไปแล้ว แล้วเริ่มเข้าสู่การทำงาน เรื่องที่เขาจะไปโฟกัสสนใจมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนั้นก็คือตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ผมก็ไปโฟกัสกับตรงนั้นอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ได้สร้างทั้งตัวแบรนด์ใหม่ แล้วก็ได้ launch กิจกรรมไป แล้วก็ทำ community ที่เพิ่งเริ่มต้นมาเกี่ยวกับการต่อขยายหาโอกาสในการทำงานโฟกัสไปที่กลุ่มคนทำงานแล้วนะ แต่ว่าต้องบอกว่าคิดถึงจริงๆกับโปรแกรม Maya ของเรานะ วันนี้มาซะหน่อย วันนี้เอาอะไรดีฮะ ล่าสุดผมได้เตรียมวิดีโอสำหรับการทำคอร์สใหม่นะ เป็นคอร์ส Visual Effect Series สอง ที่จะมีการทำ CG แล้วก็สร้างเป็นช็อต sequence ที่มีการต่อกันประมาณ สามถึงสี่ ช็อต เราดีไซน์ตั้งแต่ Storyboard ไล่ไปจนเป็น Final Shot ในระหว่างการทำ Look Development เพื่อทำตัวลูกบอล ผมก็เกิดไอเดียว่า เฮ้ย เวลาที่เราจะต้อง present งานเนี่ย เวลาเราจะไปสมัครงานนะ เราทำให้มันสนุกดีไหมอ่าแทนที่เราจะโชว์ว่าไอ้ทางซ้ายเนี่ยคือโมเดลที่มี texture แล้ว มี พี บี อาร์ texture มีการใช้ roughness map normal map metalness base color อะไรอย่างเงี้ยนะ แทนที่เราจะเอามันมาวางเงี้ยฮะ เราทำยังไงให้มันน่าสนใจขึ้นดีไหมนะทำให้มันไม่น่าเบื่อดีไหมนะ ผมก็เลยเอาโมเดลที่มี texture วางไว้ทางซ้าย โมเดลที่มี animation เนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็โมเดลที่เป็น smooth shade สีขาวอยู่ตรงนี้ ส่วนทางด้านขวาก็คือจะเป็น base material พื้นฐานที่ยังไม่มีการใช้ texture เข้ามาช่วย เสร็จแล้วก็เอามาร้อยเรียงกันว่า เอ้ย เราอยากจะทำ portfolio ที่ไม่ได้นำเสนอแค่เรื่องของโมเดล texture ในแบบทั่วไปที่เราวางไว้นิ่ง ๆ แต่ว่าเราทำให้มันเป็น sequence animation เบา ๆ ดีกว่า มันจะได้ดูสนุกขึ้นอ่านะฮะ พอทำไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปเจอว่า เฮ้ย มันมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเห็น spark นี้ไหมฮะ ตุช ตุชนะฮะ spark ตรงนี้ spark ตรงนี้ผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราทำช็อตที่มันมีการชนกันของโลหะ แล้วเราต้องการจะทำ spark เนี่ย โดยปกติเราจะไปซิมในช็อตใช่ไหม ก็คือเรามีช็อตอย่างนี้กี่ช็อตที่เราต้องซิม แล้วก็ไปซิม per shot ใช่ไหมเออผมก็เลย get เกิดไอเดียขึ้นมาทันทีว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเรามาทำคอนเทนต์นี้กันดีกว่า คือเราสามารถจะทำ Effect Element เก็บไว้ได้ ในรูปแบบของไฟล์ ALEMBIC CACHE ALEMBIC CACHE เป็นไงก็คือไฟล์ที่เป็น Geometry ที่ถูก cache เก็บไว้ เรียกมาใช้ได้ เอาไปหมุน rotate อะไรอย่างเงี้ยได้อันนี้ผมทำให้ดูเลย ไฟล์ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้มันคือ ALEMBIC CACHE นะ เนี่ยผมจะวางมันไว้ยังไงก็ได้ฮะ ผมจะหมุน ผมจะย่อ ผมจะขยายมัน มันก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแบบที่เราซิมมา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่ซิมมาเนี่ยก็คือ spark ของไฟนะที่มันจะแตกแป๊ะแป๊ะแป๊ะเปี้ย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 นะเปี้ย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 อ่าเป็น spark ของไฟคือคือสามารถจะเอา spark แบบนี้เก็บไว้ใช้ได้อ่าอย่างเช่นผมจะทำลูกบอลสองลูกชนกันอ่าเป็นอะไรฮะนักรบมนตราใช่ไหมฮะนักรบมนตรานะฮะดังนั้นหนังหนังหนังนะหนังของ Lip Studio นะทีนี้ผมก็จะจะทำมั่งผมจะทำลูกบอลสองลูกที่เคลื่อนเข้าหากันเอียแบบนี้ไม่ใช่เอียนะเอียดเคลื่อนเข้าหากันทีนี้เคลื่อนเข้าหากันแล้วมันก็เฉยๆอ่ะทำยังไงเอางี้แล้วกันเอา spark มาใส่จังหวะที่มันแบบมีการเคลื่อนเข้าหากันเนี่ยให้มันมีการ emit spark ออกมานะนะครั้นเราจะต้องไปไปซิมมัน shot by shot เนี่ยมันก็มันก็ดีนะแต่ว่ามันก็จะเรียกว่าแพงไปหน่อยแพงไปหน่อยคือไม่ได้มีทีมขนาดนั้นเอางี้แล้วกันทำ Effect Element เนี่ยเก็บไว้แล้วกันนะแล้วเวลาเอามาใช้เนี่ยก็ใช้การ import ALEMBIC เข้ามาตุ้มนะผมก็ import ALEMBIC เข้ามาผมก็จะได้เป็นตัว geometry นั่นแหละที่มันมีการเคลื่อนที่เนี่ยแหละเนี่ยผม import เข้ามาแล้วนะผมก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะนะผมก็จะหันหันองศามันเอาไว้ตรงนี้บ้างอ่าสเกลได้ด้วยนะเรียกว่าเราจะย้ายมันไปตรงไหนก็ได้อะจุดสำคัญคือมันทำมันได้ยังไงอะไอเนี่ยอ่าเราทำไฟล์พวกนี้ขายได้ด้วยนะย้ำอีกทีนะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูใหม่นะว่าไฟล์ cache ที่ผมทำไว้หน้าตาเป็นยังไงนี่คือไฟล์ cache ที่ผมทำไว้นี่เลยผมจะกด alternate B เพื่อทำให้ท่านเห็นชัดๆอ่าแบบนี้ดีกว่าเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะนี่คือไฟล์ ALEMBIC CACHE ที่มันก็คือ polygon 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 นะมันคือ polygon ทั้งนั้นเลยที่ถูก cache มาไม่มีการซิมใดๆมันเป็นไฟล์ที่เราเรียกว่าเรา bake มาแล้ว bake มาให้มันพร้อมที่จะเอาไปใช้เราอยากจะไปเคลื่อนที่มันเราก็กรุ๊ปก่อนจากนั้นเราจะย้ายมันไปที่ไหนก็ได้จะทำให้มันเล็กหรือใหญ่ยังไงก็ได้ถ้าเราต้องการเพิ่มเราก็ import ALEMBIC CACHE เข้ามาถือว่าแจ๋วนะทำเป็น Effect Pack ได้เลยนะเอาไว้ขายอ่ามาดูกันทำยังไง assign surface shader ลงไปก่อนแล้วก็ปรับสี นี่มาแล้วฮะ จะเป็นสีน้ำเงิน จะเป็นสีอะไร ไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยงนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมจะทำการ keyframe ไว้ set key อันนี้เริ่มจากสีน้ำเงินนะ แล้วก็สีอาจจะเปลี่ยนไปเป็นสีของไฟ set key ดูนะครับ เริ่มจากน้ำเงินไปม่วงไปเป็นสีส้ม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเอามา reuse ได้ เราจะแพ็คไฟล์นี้เก็บไว้ขายเป็น Effect Pack ได้ เออ จะว่าไปเดี๋ยวผมทำดีกว่า ผมทำขายเลยดีกว่า เออ น่าจะน่าสนใจ ทีนี้วันนี้ครับ ด้วยความที่เราเป็นคอนเทนต์ของ Light CG นะ เราจะทำให้มันพิเศษไปกว่านั้นคือ เราจะมาไกด์สอนท่านทำด้วยนะ แต่ว่าต้องขอบอกว่าอย่างนี้ว่าในการเรียนรู้เรื่องของ particle เนี่ย ถ้าจะให้ดีท่านต้องเรียนพื้นฐานก่อน เรามีคอร์ส MAYA Fluid Effect ในนั้นจะมีสอนเรื่องทั้ง Fluid และ Particle นะครับ มาเรามาเริ่มกัน New Scene เรามาลองดูไอเดียของมันว่ามันทำยังไงอะกว่าที่จะได้ Particle แล้วก็เอา Particle เนี้ยไปเป็น ALEMBIC Cache ในท้ายที่สุดนะ ขออนุญาตดูว่าเรากำลัง record อยู่อะเดี๋ยวไปดูต่อ เราจะเริ่มจากการมีตัว Object เป้าหมายก่อน ที่เราจะใช้ในการทำ Spark ซึ่งในที่นี้มันก็คือสี่เหลี่ยม ยาวๆอย่างเงี้ย เพราะ Spark เนี่ยมันก็คือเป็นเส้น มันจะเป็นเหมือนเส้นสีส้มๆนะ แล้วมันก็จะปลิวไปเรื่อยๆนะครับ เราทำโมเดลลักษณะนี้รอไว้ก่อน จากนั้นเราจะใช้ particle เราจะใช้ particle ที่สร้างจาก emitter นี่คือ emitter ใน Maya emitter เนี่ยมันก็จะปล่อยเป็นจุดที่เราเรียกว่า particle ออกมา particle เนี่ยคือพื้นฐานของการที่เราจะไปทำหลายอย่างได้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรดี เอฟเฟกต์อลังการของจุดๆ เอฟเฟกต์ของดวงดาว เอฟเฟกต์ของกาแล็กซี่ สายธารแห่งไททันอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไอ้ไอ้ point เนี่ยแหละ ไอ้จุดเนี่ยแหละนะทีนี้ยังไงต่อ ผมก็จะสั่งให้จุดเนี่ย มีความเร็วสักหน่อยนึง อ่า มีความเร็วตอนต้นให้มันพุ่งขึ้นหน่อยนึง แบบนี้ แล้วผมต้องการจะให้อ่าเจ้าจุดเนี้ย มันไม่ได้ตกลงมาตามแรงโน้มถ่วง ดังนั้นผมจะไปปิด gravity ซะ อยากให้มันกระจายไปเรื่อยๆ แบบนี้นะการกระจายตัวไปเรื่อยๆ แบบนี้ มันก็ทำให้มันพุ่งออกไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่มีความ เขาเรียกว่ามันไม่มีความที่ดูเป็นธรรมชาติ คือทุกอย่างมันพุ่งออกไป มันเป็นเหมือนช็อตแตกตัว เป็นเหมือนกาแล็กซี่อะอะไรอย่างนั้นนะ เราต้องการจะใส่แรงเข้าไปอันหนึ่งให้มันมีการ random เราจะใช้แรง random หรือว่า turbulence field อืม นะฮะ มา อืมเป็นไง แรง random เริ่มมา มีค่าหลากหลายที่เราต้องเข้าไปปรับอะแต่ว่าถ้าจะสอนตรงนี้หมดมันก็จะนานเกินไป เอาเป็นว่ามันเป็นแรง random ที่เราต้องใส่เข้าไป แล้วเรา adjust ค่ามันได้พอสมควร พอเรามีแรง random แบบนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนสำคัญก็คือการสั่งให้โมเดลของเราเนี่ย มันไปทำหน้าที่เป็น instance เอาไปแทนตัว particle นั่นเอง เอาเลยครับ เราก็จะสั่งให้มันแปลงเป็น instancer นะมันก็จะไปติดแทน particle อ่า เป็นไง มีความแท่งเทียนนะ มีความแท่งเทียน อันนี้ถ้าใครเอาไปออกแบบ render ดีๆเนี่ย อาจจะเอาไปทำกราฟิกขายในแนวเทรด เทรด นักเทรดแท่งเทียน ก็อาจจะได้นะ อาจจะใช้เนี่ยแท่งเทียนที่กระจายไปมา นะฮะ โอ้ต้องนะฮะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายอย่างนะครับ ทีนี้มันก็จะมีจุดที่เราลงไป control ได้ละเอียดไปกว่านั้นอีก อย่างเช่นว่า particle มีการพุ่งออกมานะ ทีนี้เราอยากให้ตัว instance ก็คือตัวแท่งเนี่ย มันมีการพุ่งออกมาโดยอิงทิศทาง การเอียง แกนเอียงหรือแกน rotation ของมันเนี่ย ให้มันไปตามแรงคำว่าแรงก็คือ velocity นะ ให้จำคำนี้ไว้นะครับ velocity ครับ นะครับ ซึ่งถ้าผมทำการเปลี่ยนให้ลักษณะการเอียงนะ มันเป็นไปตาม velocity มันจะเกิดอะไรขึ้น ท่านเริ่มเห็นอะไรที่น่าสนใจไหม จากที่แท่งเทียนมันออกมาแบบธรรมดาเนี่ย ออกมาแบบตรงๆอ่ะ มันเริ่มมีความเอียงที่ดูแล้วสอดคล้องไปตามแรง แต่สิ่งหนึ่งที่ขัดหูขัดตาคือมันออกมาเป็นแบบแท่งๆอ่ะ มันออกมาเหมือนไม้จิ้มฟันอ่ะ อันนี้เป็นเพราะว่าแกนการขึ้นโมเดลของผม กลับไปดูโมเดลของผมก่อนนะ นี่คือโมเดลของผมนะ เดิมทีมันอยู่ในแนวแกนตั้ง ผมต้องการจะเปลี่ยนแกนมันนิดนึง อยากให้มันไปอยู่ในแนวแกนนอน อ่า เราจะต้องเปลี่ยน สอง อย่าง หนึ่งก็คือ aim direction เราใช้เป็น world velocity นะครับ และในส่วนของตัวโมเดล start ของเราเนี่ย จากเดิมทีเนี่ย มันจะอยู่ในแกนนี้นะ มันจะอยู่ในแกนนี้ นั่นจะทำให้เวลาที่เรา play เป็น particle แล้วเนี่ย particle เนี่ย มันจะหันทิศทางเนี่ย ค่อนข้างแปลก มันหันอย่างนี้นะ ดังนั้นเราต้องแก้ก่อน มาทำการ select model เริ่มต้น แล้วก็แก้ให้มันมีลักษณะการ rotate ออกทางด้านข้างแบบนี้ เพียงเท่านั้นเนี่ย เวลาเรา play animation เนี่ย เราจะได้เป็นลักษณะของ spark ที่มันพุ่งออกไป ดูความเร็วต้นกันนะ ว่าความเร็วที่เริ่มต้นเนี่ย มันมันดูแบบเคลื่อนเหมือนประกายไฟหรือยัง ผมคิดว่าขึ้นไปได้อีกสักหน่อย Speed Random คือค่าที่ยิ่งปรับขึ้นเยอะ แต่ละ particle จะมีลักษณะของการ random ที่ไม่เท่ากัน อันนี้ผมว่าดูค่อนข้างจะเข้าท่าแล้ว สิ่งที่จะทำให้มันเข้าท่ามากขึ้นก็คือ turbulent field ตอนนี้ turbulent field เนี่ยมีค่าเท่ากับสิบอ่ะลองดูนะ ถ้าใส่ ยี่สิบ จะเป็นยังไง ความปั่นป่วนจะรู้สึกว่าเพิ่มมากขึ้น แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าริ้วของแรงที่เข้ามากระทำเนี่ย มันยังดูเป็นแรงใหญ่ ๆ เป็นแรงมวลใหญ่ ๆ เราจะทำให้แรงนั้นเป็นมวลที่เล็กลงโดยการเพิ่ม frequency เข้าไปนะฮะ พอเพิ่ม frequency เป็น สาม เนี่ยจะเห็นว่า particle ที่กระจายตัวออกมาเนี่ยมันจะมันจะลดเลี้ยวเลยอย่างรวดเร็วนะฮะ ลองใช้เป็นสองสิ ผมว่าค่านี้กำลังดีนะทีนี้เราจะมา test กัน ด้วยการซ่อนเจ้าจุด particle ไปก่อน นี่คือ end particle ถ้าเราอยากจะซ่อนมันลงมาด้านล่างไปที่ object display ปิด L O D visibility ตอนนี้เราจะเห็นเฉพาะตัวโมเดลที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็น spark นะ ที่โมเดลสี่เหลี่ยมตัวนี้เราคุมมันได้ที่ emitter emitter rate เนี่ยจะเป็นตัวที่จะคุมว่าเราต้องการให้มันออกมามากแค่ไหนดูนะ ปล่อยออกมาแล้วหยุด ปล่อยออกมาแล้วหยุด ปล่อยออกมาแล้วหยุดนะฮะ ปล่อยออกมาแล้วหยุด อ่า นี่ผมกด play timeline ค้างไว้แล้วผมมาเลื่อนที่ตัว rate ของมัน ซึ่งตรงนี้ถ้าเราจะเทียบเคียงกับการ animate เราก็ทำได้ ก็คือสักเฟรม ยี่สิบ เนี่ยผมก็ keyframe rate ศูนย์ไป เฟรมสัก สามสิบ เนี่ยผมก็เปิดขึ้นมา เฟรมที่สักประมาณ สี่สิบสอง ก็ปรับกลับมาเป็นศูนย์อ่า แล้วเราก็ลองมาดู animation ฟึด spark ก็จะถูกยิงออกมา แล้วจากนั้นมันก็จะลอยละล่อง อ่า เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดมันยังออกมาไม่เยอะพอไปที่เฟรม สามสิบ เพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มปริมาณขึ้นมาอีก แล้วก็ถ้าเราอยากให้ตัว particle ตายลง เราจะต้องไปที่ end particle ไปที่ lifespan นะครับ เลือก lifespan เนี่ยเป็นแบบ random length ให้ lifespan เท่ากับ หนึ่งจุดห้า lifespan random ให้อยู่ที่ค่าที่น้อยกว่า ให้อยู่ที่หนึ่งอืม particle ก็จะมีการตายได้ เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ นี่คือการทำ spark ขึ้นมา แล้วจะทำยังไงให้ spark นั้นเก็บไว้ใช้ได้ มันมีวิธี มันมีวิธี นี้เราจะต้องย้อนนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ ซีนดับไป โดยไร้สาเหตุนะ ขออนุญาตเปิดอีกไฟล์มา อันนี้คือ particle ที่ทำเสร็จแล้ว เราจะต้องทำการ cache particle ก่อนนะ ด้วย ncache อ่า cache particle เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการไป select instancer และ bake instancer เราทำได้ด้วยการใช้เครื่องมือของ mesh นะครับ utility bake instancer to object นะติ๊ก channel ให้หมด ติ๊ก bake to shape instance จากนั้นกด bake animation นะ ขั้นตอนนี้ก็จะแปลงจาก instance เนี่ยกลับไปเป็นโมเดล ที่เคลื่อนไหวได้โดยไร้ keyframe อ่าเรียบร้อย ลองเช็คก่อน ลองเช็คดูก่อนโอเคสังเกตว่ามีโมเดลบางชิ้นที่ดูแปลกๆ อย่างเช่นชิ้นนี้ ลบทิ้งไปครับ ชิ้นไหนดูแปลกๆ ลบทิ้งไปได้นะ เนี่ยผมเห็นแล้วสามชิ้นเนี่ยผมผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆ ผมลบทิ้งเลย อ่า โอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะได้เป็นกลุ่มของโมเดลเรียงตัวกันอยู่ หน้าตาเป็นแบบนี้ select ให้หมดเลย ทั้งตัวที่เป็นสีขาวและตัวที่เป็นสีเทา สีเทาคือตัวที่ถูกซ่อน visibility ไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการ export ALEMBIC นะ export selection to ALEMBIC นะ เข้าไปใน option นะ ตรงนี้สำคัญมากจะต้องติ๊ก write visibility ด้วยเพื่อที่จะได้ค่าของการเปิดโชว์หรือซ่อนไปด้วยนะครับ export selection เราเก็บไว้ใน spark สาม จุด abc จากนั้นกด export เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการอ่ะลองมา new scene กัน new scene แล้วเราจะเอาไฟล์นี้มาใช้ละไปที่ cache ALEMBIC cache import ALEMBIC นะไปที่ spark สาม นะครับ โหลดเข้ามานะไฟล์ spark สาม อยู่ตรงนี้ แล้วไฟล์นี้เราก็สามารถที่จะเอามันไป render ได้เลย โดยที่ตัว particle ที่กระจายอยู่ตรงนี้ มันเป็นเสมือนโมเดลที่มี animation เราอยากจะ assign material เป็นอะไรก็ได้นะครับ render ได้เลย อย่างในที่นี้จะ assign เป็นลักษณะนี้ จะใส่ ramp ก็ได้ จะจะใส่ texture ก็ยังได้เลยนะฮะ เราก็จะได้เป็น spark ไว้แล้วเรียบร้อย เก็บไว้ใช้ได้ทำให้ดีแพ็คเก็บไว้หลาย ๆ แบบ มีแบบพลุบ้าง มี spark spark จากกองไฟบ้าง spark จากการชนบ้างเอาไปขายก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าโอเคผมอยากจะทำดวงดาวสองดวงดาวมาชนกัน อยากขออนุญาตเป็นไกลๆนะฮะ ให้เห็นเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะฮะ ไปดูกัน อืม นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เป็นให้เป็นไกด์นะ หวังว่า อ่า ตรงนี้จะเป็น วิธีการที่มีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ หาวิธีที่จะพิมพ์เอฟเฟกต์แล้วเก็บเอฟเฟกต์นั้น ไว้ใช้งานต่อ ท่านสามารถที่จะทำตามวิธีของผมตรงนี้ได้นะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ particle เกี่ยวกับ fluid เกี่ยวกับ effect ใน Maya เราจะมีสอนในคอร์ส Maya Fluid Effect มีทั้งเรื่องของ Fluid และ Particle อยู่ในนั้นนะครับ วันนี้ Light CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ